นักการเมืองที่ว่ามีหัวใจให้ประชาชนครับ นักการเมืองต้องหูถึงปัญหาของบ้านเมืองตัวเองเขาควรจะแก้ไขอย่างไรสสควรมีหน้าที่อะไรหนึ่งออกกฎหมายสองแก้กฎหมายสามนำปัญหาความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนในเขตเลือกตั้งของตัวเองเข้าสู่กระบวนการแก้ไขในสภาเสริมที่ครับเสริมอบตเสริมนายกเพิ่นเสริมกำนันผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเพิ่นจะหู้จักชาวบ้านเดือดร้อนอย่างผมก็จะมาหาสอบถามพ่อแม่พี่น้องเดือดร้อนจริงอยู่บ่จังซี่และผมจะเป็นตัวแทนของพ่อแม่พี่น้องเขาไปเว้าในสภาแบบว่าให้อายขี้หน้าคนเลยก็แล้วกันผมกล้าเว้ากล้าชนอย่างนโยบายที่เพิ่นออกมาให้ผมมาเว้าพ่อแม่พี่น้องเรื่องบัตรเรื่องการจะได้คนละพันบาทนะครับเรื่องการสร้างงานเรื่องเฮ็ดจังไดให้ลูกหลานเขามีงานเรื่องเฮ็ดจังไดให้พ่อแม่พี่น้องหนี้น้อยลงบรรเทาทุกข์พ่อแม่พี่น้องให้ดีขึ้นผมเป็นคนของประชาชนผมบ่แม่นคนของเพิ่นเนี่ยประชาชนส่งผมไปแก้ปัญหาให้เพิ่นผมบอกทุกคนเลยครับผมบ่แม่นสสประเทศไทยเลยครับถ้าผมเป็นสสผมเป็นสสของคนอุบล ลองเมืองครับลองสักเทื่อหนึ่งครับผมเต็มบุญเบอร์หกนะครับพรรครวมไทยสร้างชาติพรรคเบอร์ยี่สิบสองนะครับขอบคุณครับ